สำหรับภาษานะครับเขมร ไม่มีภาษาเป็นของตัวเองนะครับ เพราะว่าเขมรก็คือกลุ่มคนที่ ไม่มีวิวัฒนาการ ทางอารยธรรมหรือวัฒนธรรมใดๆของเขา เพราะเขาอยู่ภายใต้ของ เขมรแปลว่า เรียกคนรับใช้ จนถูกพูดแทนว่าเขมรแปลว่าคนรับใช้ทำให้คนเขมร ไม่อยากให้เรียกเขมร นะครับ ดังนั้น ในส่วนนี้เองครับเขมรเขา เป็นแค่ทาสรับใช้เป็นแค่คนป่ากลุ่มหนึ่ง แล้วเขาอยู่ภายใต้อารยธรรมของขอม ดังนั้นขอมเนี่ยคืออารยธรรม ความเจริญรุ่งเรือง จะให้อารยธรรมขอมเนี่ย มาขอใช้ภาษาคนป่า เป็นภาษาราชการนะครับคิดแค่นี้ก็รู้แล้วว่า ใครมีการศึกษาไม่มีการศึกษา เขาอยู่ภายใต้ขอมมายาวนานจากนั้นก็อยู่ภายใต้สยามมา500 ปี ประมาณนั้นนะ ดังนั้นเขาจะมีวิวัฒนาการอะไร ในกลุ่มคนเหล่านี้ ดังนั้น ยืนยันได้ว่า ภาษาของเขาเนี่ย เพิ่งจะมาดัดแปลงจากขอมมาเป็นของเขา นะครับถ้าภาษาคนป่าของเขาเนี่ยมันไม่เป็นอย่างนี้หรอกครับ นะฮะ เพราะว่าคนชาตินี้ เขาชอบ เคลม สยามยกให้ฝรั่งเศส ปกครองคนเหล่านี้กว่าเกือบ100 ปี แทนที่มันจะอิน มันจะนำ อารยธรรมของฝรั่งเศสมาใช้มันควรจะนำวัฒนธรรมการแต่งกายของฝรั่งเศสมาใช้ มันควรจะเอาภาษาฝรั่งเศสมาใช้ พอฝรั่งเศสทิ้งมันมา มันก็หันมาอยากได้ สิ่งที่เป็นของสยามทั้งหมดเลย นี่คือกลุ่มคนพันนี้ครับ พันเขมรครับ เขาไม่มีอะไรเลยนะครับ เขาจึงเดินหน้าเคลมสยาม เพราะเขาแอบชอบสยาม นะฮะ ดังนั้นคนกลุ่มนี้เขาไม่สามารถทำอะไรให้เจริญได้ ถ้ามีคนแอบถามคนเขมรสักคนสองคนว่า คุณรู้ไหมว่าทำไมประเทศคุณจึงไม่เจริญ ทำไมประเทศคุณจึงยากจน ทำไมประเทศของคุณ จึงถูกอันถัด บอกว่าเป็นประเทศด้อยพัฒนาอย่างรุนแรง ทั้งที่คุณมีผู้ปกครอง มีผู้นำของคุณ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย คุณคิดว่าคนเขมรเขาจะตอบยังไงครับ โอเคครับ